สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญเงินตราต่างประเทศ พร้อมกับอัปเดตหรือแจ้งข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในราคาของเหรียญเงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่าสูงและหายากนะครับ ซึ่งทางทีมงานของช่องเราได้ ไปค้นคว้าหาข้อมูลมาเพื่อนำเสนอให้แก่ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้นั้นก็จะมีเหรียญที่ หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีมูลค่า หลักแสนหรือหลักล้านนะครับ มานำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน เพื่อ เป็นประโยชน์ในการเก็บสะสมหรือว่าหากท่านใดมีเก็บสะสมอยู่ ในปัจจุบันก็สามารถมาเปรียบเทียบกับราคาที่ซื้อขายกันในปัจจุบันได้นะครับ ก็หวังว่าช่องเล็กๆของเราจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านในการนำเสนอความรู้สาระต่างๆให้ทุกท่านทราบนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับทีมงานของเราด้วยนะครับ สำหรับช่วงแรกนี้เรามาดูเหรียญ ต่างประเทศนะครับที่มีรูปแบบหรือรูปลักษณ์ต่างๆที่ แต่ละประเทศนั้นออกแบบมานะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละประเทศนะครับว่า รูปแบบของเหรียญจะมีความละเอียดลึกซึ้งอย่างไรนะครับ สำหรับเหรียญแรกนี้ก็เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อย เก้าสิบสาม นะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม สภาพมีการใช้งานแล้วนะครับ สำหรับเหรียญนี้ราคาก็ยังไม่สูงมากนักนะครับราคาก็จะอยู่ที่ หลักสิบหรือถ้าสวยๆก็อาจจะถึง หนึ่งร้อยบาทนะครับ ซึ่งเหรียญก็มี สภาพสึกกร่อนไปตามกาลเวลานะครับอันนี้เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ เขียนว่าปี สองพันสิบสอง นะครับสำหรับด้านหน้า ด้านหลังของเหรียญนะครับที่ท่านได้รับชมรับฟังกันไป ในช่วงแรกแล้วนะครับขอบด้านข้างเหรียญนะครับขอบด้านข้างเหรียญ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปก็สภาพ มีการใช้งานแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้ ราคาก็ยังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ นี่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละประเทศนะครับมีการออกแบบบน พื้นเหรียญนะครับ บนพื้นเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญ ปี สองพัน นะครับปีคริสตศักราช สองพัน นะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปก็ยัง เป็นเหรียญที่ยังหาได้ง่ายนะครับสำหรับเหรียญนี้ ท่านใดมีก็ สามารถมาเปรียบเทียบดูได้นะครับราคายังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ เป็นเหรียญปี สองพัน สิบแปด นะครับปี สองพันสิบแปด ก็ยังอายุก็ยังไม่ มากเท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญนี้ปี สองพันสิบแปด ราคาก็ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับ ราคาไม่สูงมากนักอันนี้สภาพ สึกกร่อนไปตามกาลเวลานะครับสำหรับเหรียญนี้ อันนี้เป็นเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้ก็เหรียญสภาพใช้งานนะครับอันนี้เป็นเหรียญขนาดใหญ่สภาพใช้งานสึกกร่อนตามเวลาอาจจะมีสนิมบ้างนะครับ อาจจะมีสนิมบ้างราคาก็ยังไม่สูงนะครับ ราคายังไม่สูง หลักสิบนะครับหลักสิบ ยังไม่ถึงร้อยสภาพนี้ก็ ก็ราคาไม่สูงนะครับสภาพนี้ ราคาไม่สูง เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไป เป็นเหรียญปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสามนะครับสำหรับเหรียญนี้ ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ด้านหน้าหนึ่งเก้าเก้าห้านะครับด้านหน้าอันนี้ด้านหน้าเหรียญ เหรียญก็โดยสภาพแล้วก็ราคายังไม่สูงนะครับ ยังมีเก็บสะสมได้นะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบจริงๆนะครับ ราคาอาจจะยังไม่สูงแต่ว่าท่านใดที่ชื่นชอบก็สามารถเก็บสะสมไว้ได้นะครับ ด้านข้างเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญที่มีมูลค่าราคาสูงนะครับทั้ง ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่กำลังชมกันอยู่นี้นะครับเหรียญนี้ก็มีราคาสูงนะครับ ส่วนราคาจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญปีหนึ่งพันเก้าร้อยสามนะครับปีหนึ่งพันเก้าร้อยสาม ปีคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยสามนะครับ ด้านหน้ายังมีความคมชัดสวยงามนะครับ เป็นเหรียญที่ หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับหายากอีกหนึ่งเหรียญซึ่ง ท่านใดที่มีอยู่ในครอบครองก็สามารถนำมาเปรียบเทียบดูได้นะครับเก็บไว้ให้อย่างดีนะครับสำหรับเหรียญนี้ราคาสูงมากนะครับสูงถึง ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอันนี้เป็นด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญ ด้านหลังของเหรียญ สำหรับเหรียญนี้นั้นก็จะมีราคาอยู่ที่ เก้าแสน หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทโดยประมาณนะครับ เก้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทโดยประมาณนะครับซึ่งมีการซื้อขายกันไป ล่าสุดนะครับ ราคา เก้าแสน กว่าบาทนะครับท่านใด มีเก็บสะสมไว้ก็สามารถเก็บไว้เพื่อเพิ่มมูลค่าได้ในอนาคตต่อๆไปนะครับ ก็วันนี้นำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับเหรียญดังกล่าวนี้ราคาสูงถึง เก้าแสน กว่าบาทนะครับ เก้าแสน กว่าบาทซึ่งเป็นเหรียญที่หายากมากอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญของ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเหรียญนี้ หายากมากๆนะครับเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม นะครับท่านใดมีก็เปรียบเทียบดูได้นะครับ สำหรับเหรียญต่อไปนะครับก็มาดูกันเหรียญที่มีสภาพโดยทั่วไปนะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่มีการใช้งานแล้วนะครับ มีการใช้งานแล้วอันนี้เป็นด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ Queen Elizabeth นะครับ ด้านหลังของเหรียญเป็นเหรียญของ ฮ่องกงนะครับเหรียญฮ่องกง เป็นเหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับสำหรับเหรียญนี้ให้ดูสภาพเนื้อเหรียญกันชัดๆนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบก็สามารถเก็บสะสมไว้ได้นะครับราคาเหรียญก็ยังไม่สูงนะครับยังไม่สูง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับสำหรับเหรียญนี้ เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับ สภาพใช้งานสึกกร่อนไปตามกาลเวลานะครับ ก็ยัง หาได้ในปัจจุบันนะครับ เหรียญต่อไปนะครับเหรียญนี้ก็ยังเป็นเหรียญที่ราคาไม่สูงนะครับยังหาได้ทั่วไป ราคาไม่แพงมากนะครับเป็นเหรียญปีคริสตศักราช สองพันหก นะครับปีคริสตศักราช สองพันหก นะครับ เหรียญขนาดเล็กนะครับ หาได้ง่ายราคาไม่สูงนะครับ รูปภาพบน หน้าเหรียญก็จะบ่งบอกเอกลักษณ์วัฒนธรรมในแต่ท้องถิ่นในแต่ละประเทศ แตกต่างกันออกไปนะครับ ก็ที่ นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันก็เพื่อ ดูสภาพของเหรียญนะครับราคาเหรียญว่ามีรูปลักษณ์หน้าตาอย่างไรนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันในช่องของเรานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการ หาข้อมูลดีๆอันมีประโยชน์แก่ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ